สวัสดีครับผมน้องเศกนะครับคลิปนี้ผมก็จะมาสปอยหนังเรื่อง Life สายพันธุ์มนุษย์ยู ตัวหนังเปิดเรื่องมาที่สถานีอวกาศนานาชาติ ไอ เอส เอส กับภารกิจมาร์คเพียวกิมในวันที่หนึ่ง โดยในสถานีแห่งนี้เนี่ยมันก็จะมีเจ้าหน้าที่ standby อยู่ทั้งหมด หก คนเป็นเวลา สอง เดือนมาแล้วภารกิจคือดักรับตัวกระสวยอวกาศที่บรรจุดินตัวอย่างจากดาวอังคารมาด้วยเป็นเวลา แปด เดือนมาแล้วนับตั้งแต่ภารกิจเพียวกิมได้เริ่มต้นขึ้นและแน่นอนทีมงานทุกคนได้ช่วยกันดักจับกระสวยที่เสียหายจากการเดินทางเอาไว้ได้ทั้งดินตัวอย่างจากดวงดาวอังคารก็ยังปลอดภัยดีไม่มีอะไรที่ผิดพลาดเลยแม้แต่ประการใดจากนั้นหนึ่งวันหลังจากที่ทางทีมงานได้ดินตัวอย่างจากกระสวยเพียวกิมที่เพิ่งมาถึงดอกเตอร์ฮิวเดอรี่เขาก็เริ่มทำการทดลองหาร่องรอยของสิ่งมีชีวิตที่มาจากดินดวงดาวอังคารดอกเตอร์ฮิวมองเห็นเซลล์ชีวิตขนาดใหญ่แต่มันกลับอยู่ในสภาพที่หยุดนิ่งมันเป็นเซลล์ที่เหมือนกับเซลล์ของสิ่งมีชีวิตที่อยู่บนโลกมนุษย์มากๆฮิวที่เชี่ยวชาญในเรื่องของสิ่งมีชีวิตมากที่สุดเขาก็พยายามที่จะปลุกมันให้ตื่นขึ้นฮิวได้ทำการปรับอุณหภูมิทั้งความร้อนความเย็นให้เหมาะสมกับเจ้าสิ่งสิ่งนี้ให้มากที่สุดเท่าที่มันจะสามารถมีชีวิตอยู่ได้ปรับเพิ่มออกซิเจนบ้างปรับเพิ่มคาร์บอนบ้างจนในที่สุดฮิวเขาก็สามารถปลุกมันให้ตื่นขึ้นจากการหลับไหลทั้งฮิวทั้งทุกคนที่ได้เห็นมันขยับและมีชีวิตเกิดขึ้นพวกเขาต่างก็ดีใจทั้งยังรู้สึกยินดีกับการกระทำตรงนี้กันเป็นอย่างมากเพราะมันก็เป็นหลักฐานครั้งสำคัญที่บ่งบอกว่าสิ่งมีชีวิตไม่ได้มีแค่บนโลกสีฟ้าใบเดียวเท่านั้นแล้วหลังจากนั้นพอทุกคนได้ข้อพิสูจน์ว่ามีสิ่งมีชีวิตอยู่ที่ดวงดาวอังคารจริงๆทางทีมงานพวกเขาก็ได้ทำการถ่ายทอดสดลงไปยังโลกเพื่อให้เด็กๆที่เป็นตัวแทนบนโลกถามคำถามต่างๆที่พวกเขาต้องการจะรู้โดยผู้การโกลอฟสกีนาเป็นผู้ดำเนินรายการทั้งหมดทุกอย่างโกลอฟได้ตอบคำถามพาเด็กๆทัวร์ภายในยานและได้แนะนำเจ้าหน้าที่ทุกคนให้กับเด็กๆบนโลกได้รู้แถมตัวหนังก็ยังบอกอีกด้วยนะว่าตัวยาน ไอ เอส เอส ลำนี้มันก็ใช้ทุนสร้างมหาศาลถึง สองแสน ล้านดอลลาร์กันเลยทีเดียวตัวยานจะบินรอบโลกวันละ สิบหก ครั้งส่วนหน้าที่ของยานก็อย่างที่ผมบอกไปตอนข้างต้นคือเป็นที่เก็บตัวอย่างหรือสิ่งแปลกปลอมที่มาจากโลกภายนอกทำการค้นคว้าวิจัยทดลองจนแน่ใจว่าสิ่งแปลกปลอมทุกอย่างที่มาจากนอกโลกไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์รวมถึงโลกสีฟ้าใบนี้ซึ่งก็ต้องบอกเลยนะว่าในตอนตอนนี้การถ่ายทอดสดได้ออกอากาศไปทั่วทั้งโลกและโรงเรียนหนึ่งในหมื่นที่ได้รับการคัดเลือกให้มาตั้งชื่อเจ้าสิ่งมีชีวิตจากดาวอังคารก็ได้แก่โรงเรียนประถมคาวินคูลิตโดยตัวแทนของโรงเรียนเด็กหญิงโดมินิกเธอก็ได้ตั้งชื่อให้กับเจ้าสิ่งสิ่งนี้ว่าคาวินตามชื่อของโรงเรียนหรือชื่อที่ถูกเลือกแล้วหลังจากนั้นก่อนที่ทีมงานทุกคนจะเข้าตู้นอนของใครของมันตัวหนังในตอนนี้ก็ได้แสดงให้เห็นว่าดอกเตอร์ฮิวเดอรี่เนี่ยเขาก็พิการขาลีบมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะและที่เดอรี่เขามาอยู่ในจุดๆนี้ได้มันก็เป็นเพราะความเก่งความฉลาดของเขาที่มันทำให้เขาขึ้นมาอยู่ในจุดๆนี้ สิบสอง วันต่อมา ดูเหมือนเจ้าคาวินมันจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเจริญเติบโตขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งสัตว์สปีชีส์นี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวที่มีการแบ่งตัวได้หรอก แต่มันคือสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ที่ประกอบไปด้วยเซลล์นับล้านล้านเซลล์เลย เดอรี่ได้ใช้นิ้วเล่นอ้อล้อกับเจ้าสิ่งสิ่งนี้ราวกับว่ามันเป็นเด็กทารกยังไงอย่างนั้น หลังจากที่ลูกสาวของโชคลอดและทุกคนก็ร่วมยินดีกับคุณพ่อมือใหม่อย่างโชในระหว่างนั้นเดอรี่ที่หลงไหลในเจ้าคาวินมากๆ เขาก็มักจะแอบเข้ามาเล่นกับเจ้าคาวินบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นและถี่ขึ้นเรื่อยๆ ส่งผลทำให้ในวันที่ ยี่สิบห้า ของภารกิจ มีเหตุขัดข้องเกิดขึ้นจากห้องกักกันหรือห้องของเจ้าคาวิน วิศวกรลอรี่ได้รีบเข้ามาดูรวมถึงควบคุมเหตุได้จนสำเร็จ ทั้งลอรี่ทั้งมิเรนดาต่างก็พากันต่อว่าในความสะเพร่าของเดอรี่กันไปชุดใหญ่ เพราะหนึ่งเลย บนยานลำนี้ไม่เคยมีสิ่งมีชีวิตจากต่างดาวมาก่อน และสองทุกครั้งที่เดอรี่เข้าไปเล่นกับเจ้าคาวินและออกมา เขาไม่เคยแม้แต่จะเช็คความปลอดภัยของห้องกักกันเลย ส่งผลต่อเนื่องทำให้มิเรนดาที่มาจากกองควบคุม สั่งห้ามไม่ให้เดอรี่เข้าไปเล่นอ้อล้อกับเจ้าคาวินในห้องแลบอีก แล้วหลังจากนั้นในระหว่างที่มิเรนดากำลังทำการบำบัดให้กับเดอรี่ เดอรี่เขาก็พยายามพูด พยายามขอร้องกับมิเรนดาไปนะ โดยเดอรี่เนี่ยได้พูดอ้างไปว่าถ้าตนสามารถเข้าใจสิ่งมีชีวิตสปีชีส์นี้ได้เนี่ย มันอาจจะนำไปสู่การรักษาโรคร้ายต่างๆ ให้กับเหล่ามวลมนุษย์ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้ เพราะเจ้าคาวินเนี่ยมันก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีเซลล์แบบอัตโนมัติแทบจะทุกส่วน พูดให้เข้าใจง่ายๆเลยก็คือเจ้าคาวินมันก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความเหนือกว่าสิ่งมีชีวิตแทบจะทุกสิ่งที่อยู่บนโลก แล้วหลังจากนั้นหลังจากที่มิเรนดาให้โอกาสเดอรี่เขาได้ลองดูอีกครั้ง เดอรี่ที่กะจะปลุกให้คาวินตื่นโดยการใช้ไฟฟ้า ทันใดนั้นเจ้าคาวินมันก็ได้เข้ารัดมือของเดอรี่ ทั้งยังทำให้แท่งช็อตไฟฟ้าเนี่ยพังลงไปอีกด้วย เดอรี่พยายามที่จะดึงมือของตัวเองออกมา แต่ทว่ายิ่งออกแรงดึงเท่าไหร่ เจ้าคาวินมันก็ยิ่งดึงยึดเอาไว้แรงขึ้นแรงขึ้นเท่านั้น และไม่น่าเชื่อครับว่าเจ้าสิ่งมีชีวิตสิ่งนี้มันก็มีพละกำลังที่มากมายมหาศาลมากๆ เพื่อนๆทุกคนที่ดูอยู่ด้านนอกก็พยายามบอกให้เดอรี่ใจเย็นๆ ลองหาอะไรมาหลอกล่อมันดูน่าจะได้ผล แต่พอเอาเข้าจริงๆแล้วเจ้าคาวินมันก็ไม่ยอมสนใจในสิ่งที่เดอรี่เอามาหลอกล่อเลย ลอรี่ว่าจะเข้าไปในห้องกักกันเพื่อช่วย แต่มิเรนดาที่ต้องการกักกันโรคเธอก็สั่งห้ามลอรี่ว่าห้ามเข้าไปในห้องกักกันของเจ้าคาวินนั้นเป็นเด็ดขาด จนในที่สุดคาวินมันก็เริ่มบีบรัดมือของเดอรี่ด้วยพละกำลังที่มหาศาลมากๆ แรงบีบของมันรุนแรงมากๆ ถึงขั้นมือหักผิดรูปจนเดอรี่ที่เจ็บปวดสุดๆหมดสติและสลบลงไปทันทีที่คาวินมันปล่อยเดอรี่มันก็พยายามหาทางที่จะออกมาจากห้องทดลอง และด้วยความที่สิ่งมีชีวิตสิ่งนี้มันก็เป็นอะไรที่มีความฉลาดมากๆ เจ้าคาวินจากดาวอังคารมันก็เลยสามารถหาวิธีออกมาจากห้องทดลองตรงนี้ได้ในที่สุด อ้าวชิบหายแล้วล่ะสิ และแม่งก็วิ่งว่อนในละคราวนี้ หลังจากจัดการกับเดอรี่เสร็จแล้วเจ้าคาวินมันก็เข้าไปจัดการกับหนูทดลองนั้นต่อเลยครับ คาวินมันได้เข้ากัดกินและดูดซึมร่างกายของหนูจนไม่เหลือแม้แต่เศษซาก ลอรี่เขาก็เลยใช้จังหวะตรงนี้เข้าไปนำร่างของเดอรี่ที่หมดสติอยู่ออกมา ส่งผลทำให้คาวินที่ดันรู้ตัวเข้าจู่โจมเกาะขาของลอรี่เข้าให้จนได้อ้าวลอรี่แม่งซวยแล้วไงมึงซึ่งลอรี่เนี่ยเขาก็เข้าใจนะครับที่เดวิดต้องปิดประตูขังลอรี่เอาไว้แบบนี้จากนั้นลอรี่เขาก็ได้ใช้แท่งไฟออกซิเจนที่มีความร้อนไล่เจ้าสิ่งสิ่งนี้ไปและมันก็ได้ผลด้วยเพื่อนๆพยายามคิดหาทางหลอกล่อคาวินเพื่อจะนำตัวของลอรี่ออกมาแต่ลอรี่ที่อยากจะกำจัดเจ้าคาวินให้สิ้นซากลอรี่เขาก็เลยขอฆ่ามันให้ตายก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยออกจากห้องห้องนี้ทีหลังก็แล้วกันลอรี่ได้ใช้ปืนไฟถล่มยิงใส่เจ้าคาวินด้วยความหวาดกลัวพร้อมความบ้าคลั่งแต่ดูเหมือนว่าเจ้าสิ่งมีชีวิตสิ่งนี้มันก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่โคตรจะทนทานต่อความร้อนเป็นอย่างมากและแถมขนาดตัวของมันหลังจากกินหนูเข้าไปมันก็มีขนาดตัวที่ใหญ่มากขึ้นมากขึ้นกว่าเดิมเลยด้วยแต่ผลสุดท้ายลอรี่เขาก็พลาดท่าโดนเจ้าคาวินจัดการชอนชัยเข้าไปดูดซึมเนื้อหนังมังสาในร่างจนตายหาลงไปอย่างทรมานเป็นคนแรกโดยที่เพื่อนๆทุกคนที่มองดูอยู่ข้างนอกไม่สามารถที่จะช่วยเหลืออะไรลอรี่เอาไว้ได้แถมปืนไฟที่ล่องลอยไร้การควบคุมมันก็ดันไปทำให้ระบบความปลอดภัยมันเกิดการทำงานขึ้นส่งผลทำให้ระบบอัตโนมัติบางส่วนล้มเหลวและในคาวินที่เพิ่งดูดซึมสารอาหารในร่างกายของลอรี่มันก็ดูจะตัวใหญ่ขึ้นกว่าเดิมคือมีขนาดตัวที่ใหญ่ขึ้นมากๆคาวินมันพยายามที่จะหาทางออกไปจากห้องกักกันห้องนี้ส่วนโชกับโกลอฟพวกเขาก็พยายามช่วยกันทำการสกัดกั้นเต็มที่แต่ในท้ายที่สุดแล้วเจ้าคาวินที่ว่องไวกว่ามันก็สามารถหาทางหนีออกไปจากห้องกักกันตรงนี้ได้ในที่สุดแล้วหลังจากนั้นหลังจากที่เพื่อนๆทุกคนช่วยกันห่อศพของลอรี่เพื่อจะนำไปทำพิธีเป็นลำดับต่อไปโกลอฟเธอก็ได้ทำการติดต่อไปยังโลกเพื่อขออนุญาตทำลายเจ้าสิ่งมีชีวิตตัวนั้นภายใต้ข้อบัญญัติสูงสุดนั่นก็คือการกักกันหรือปกป้องแต่ประเด็นในตอนนี้ก็คือพวกเขาออฟไลน์ตั้งแต่ตอนไหนก็ยังไม่รู้คือไม่สามารถที่จะติดต่อสื่อสารหรือส่งข้อความไปยังโลกได้โชนักวิศวกรบอกว่าสัญญาณได้ขาดหายไปสักพักหนึ่งแล้วติดต่อสื่อสารไปยังโลกไม่ได้แต่สามารถติดต่อสื่อสารกันภายในตัวยานได้ซึ่งจากที่โชได้วิเคราะห์สาเหตุของการออฟไลน์เนี่ยมันก็น่าจะเป็นเพราะตัวคลื่นส่งสัญญาณมันล้มเหลวถ้าจะแก้ไขปัญหาให้กลับมาออนไลน์ได้อีกครั้งก็จะต้องออกไปนอกยานเพื่อทำการเชื่อมต่อสัญญาณใหม่จึงจะสามารถกลับมาออนไลน์ได้โดยคนที่เหมาะสมที่สุดกับหน้าที่ตรงนี้รองจากลอรี่เธอก็คือผู้การโกลอฟสกีน่าคนนี้เพื่อนๆที่เป็นห่วงโกลอฟพวกเขาก็ไม่อยากจะให้โกลอฟเธอออกไปหรอกนะเพราะตอนนี้ทุกคนก็ยังไม่รู้ไงว่าเจ้าคาวินมันไปหลบซ่อนตัวอยู่ที่ตรงส่วนไหนแต่ด้วยความที่มันเป็นหน้าที่โกลอฟเธอก็จำเป็นต้องออกไปเชื่อมต่อสัญญาณเพราะมันคือหนทางเดียวที่จะขอความช่วยเหลือกับผู้ที่มีอำนาจตัดสินใจบนโลกได้จากนั้นพอโกลอฟออกมาตรวจเช็คอุปกรณ์ถ่ายทอดสัญญาณเธอก็พบว่าที่การติดต่อสื่อสารมันขาดหายไปเนี่ยมันก็เป็นเพราะการ overheat ครับส่วนตรงสาเหตุมันก็น่าจะเป็นเพราะเจ้าคาวินมันได้เข้าไปกินตัวสารหล่อเย็นจนหมดส่งผลทำให้เครื่องถ่ายทอดสัญญาณไม่สามารถที่จะใช้งานต่อได้โกลอฟที่เปิดถังหล่อเย็นออกมาดูและคาวินที่แอบอยู่ในนั้นมันก็ได้เข้าจู่โจมโกลอฟด้วยความรวดเร็ว สรุปเป็นเจ้าคาวินจริงๆด้วยครับที่เข้าไปกินสารหล่อเย็นเข้าไปจนหมดเพราะสิ่งมีชีวิตที่ประกอบไปด้วยคาร์บอนอย่างเจ้าคาวินมันก็ต้องการน้ำอาหารรวมถึงออกซิเจนเหมือนกับสิ่งมีชีวิตอื่นๆด้วยเช่นเดียวกันคาวินมันได้รัดชุดนักบินของโกลอฟเอาไว้และพยายามที่จะหาทางชอนไชเข้าไปในตัวชุดเพราะว่าตัวชุดนักบินอวกาศเนี่ยมันก็มีสารหล่อเย็นอยู่ในตัวชุดด้วยไงคือคาวินมันก็พยายามจะกินสารหล่อเย็นนั่นแหละแต่ว่ามันเข้าชุดที่มีความหนาแน่นไม่ได้และถามต่อว่าเฮ้ยแล้วเจ้าสิ่งสิ่งนี้มันหายใจในอวกาศได้เหรอคำตอบที่หนังบอกคือไม่ได้ครับแต่มันเป็นเพราะคาวินเนี่ยมันสามารถกักตุนออกซิเจนเอาไว้ได้วงเล็บแต่ก็ได้ในช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้นโกลอฟพยายามที่จะพาตัวเองไปที่ห้อง airlock แต่ในระหว่างนั้นเจ้าคาวินมันก็ทำให้ของเหลวที่อยู่ในตัวชุดเกิดรั่วไหลออกมาส่งผลทำให้โกลอฟเธอต้องเผชิญกับความยากลำบากเพราะนอกจากตัวน้ำที่รั่วไหลออกมามันจะเป็นพิษไม่สามารถที่จะกลืนกินเข้าไปในร่างกายได้น้ำจากระบบหล่อเย็นตรงนี้มันก็ยังทำให้โกลอฟต้องขาดอากาศในการหายใจอีกด้วยและพอโกลอฟเธอดันด้นมาจนถึงที่หน้าประตู airlock เดวิดที่รอรับโกลอฟอยู่ด้านในเขาก็บอกให้โกลอฟเธอหมุนประตูไปตามเข็มนาฬิกาในทิศทางของเธอเพราะการจะเปิดประตู airlock เนี่ยมันจะต้องเปิดจากทั้งสองด้านให้มันสัมพันธ์กันแต่แล้วโกลอฟที่ไม่ไหวเธอก็เลยยอมสละชีวิตของตัวเองโดยการหมุนทวนเข็มนาฬิกาเพื่อป้องกันไม่ให้คาวินมันเข้าไปในตัวยานได้ส่งผลทำให้โกลอฟที่ขาดอากาศหายใจต้องตายลงไปต่อหน้าต่อตาของเดวิดและกลุ่มเพื่อนๆจากนั้นดรฮิวเดอรี่ที่เชี่ยวชาญมากที่สุดเขาก็พูดเสนอไอเดียที่จะจัดการกับเจ้าคาวินบอกการที่คาวินอยู่ได้ในสุญญากาศแบบนั้นมันเป็นอะไรที่น่าพิศวงก็จริงแต่มันอยู่ในสิ่งแวดล้อมแบบนั้นเป็นเวลายาวนานไม่ได้ถ้ามันเข้ายานมาหาออกซิเจนหายใจไม่ได้สุญญากาศที่อยู่ด้านนอกก็จะฆ่ามันให้ตายลงไปเองในที่สุดและแน่นอนเจ้าคาวินมันพยายามที่จะกลับเข้ามาในตัวยานผ่านทางช่องท่อไอพ่นแต่ยิ่งโชว์เปิดไอพ่นเผาเชื้อเพลิงไล่เจ้าคาวินออกไปมากเท่าไหร่พลังงานสำหรับใช้พยุงยานมันก็จะยิ่งลดลงลดลงตามลงไปด้วยส่งผลทำให้ทีมงานทุกคนจำเป็นต้องปล่อยให้เจ้าคาวินมันกลับเข้ามาเพราะถ้ายังเผาเชื้อเพลิงแบบนี้ต่อไปเนี่ยมีหวังตัวยานได้หลุดออกจากวงโคจรเป็นแน่แล้วด็อกเตอร์เดอรี่เขาก็พูดขึ้นมานะว่าสิ่งมีชีวิตชนิดนี้มันคงจะเป็นใหญ่บนดาวอังคารมาหลายร้อยล้านปีได้เรารู้แล้วว่ามันจำศีลโดยที่ไม่มีชั้นบรรยากาศถ้าเราสามารถทำให้มันขาดอากาศได้นั่นก็เท่ากับว่าเราสามารถจัดการกับมันได้โดยแผนการของด็อกเตอร์ก็ไม่ได้มีอะไรมากหลอกล่อให้เจ้าคาวินมันไปติดอยู่ในห้องใดห้องหนึ่งจากนั้นก็ไล่อากาศออกไปให้หมดเพราะถ้าหากไม่มีเครื่องที่ช่วยพยุงชีพมันก็จะไม่มีชีวิตแล้วหลังจากนั้นในระหว่างที่ทุกคนกำลัง set up แผนการที่จะจัดการกับเจ้าคาวินไอคนที่คิดแผนการพอมันเห็นคาวินมันก็ดันไม่ทำตามแผนการของมันซะอย่างนั้นเพราะเดอรี่ที่หลงไหลคาวินมากๆมันก็แอบเพื่อนๆยอมให้เจ้าคาวินเนี่ยมารัดขาของมันแล้วก็ปิดเอาไว้กว่าเพื่อนๆทุกคนจะรู้ถึงความโง่ของเดอรี่มันก็สายเกินไปเสียแล้วหลังจากที่ทุกคนได้เตรียมห้องกันจนเสร็จก็ถึงมารู้ว่าเจ้าคาวินมันก็มาอยู่ด้วยในห้องตรงนี้ตั้งแต่ตอนไหนแล้วก็ไม่รู้ทั้งสามคนพยายามลอยตัวหนีจากเจ้าคาวินกันอย่างสุดฤทธิ์ชีวิตมิเรนดากับเดวิดหนีเข้าไปอีกห้องด้วยกันได้อย่างปลอดภัย ส่วนโชที่แยกออกมาอีกทางเขาก็สามารถกลับเข้าตู้นอนได้ทันส่งผลทำให้คาวินที่ตามมาติดมายังไม่สามารถที่จะทำอะไรตัวของโชได้พูดมาถึงตรงนี้เพื่อนๆลองสังเกตดูลักษณะของมันกันนะครับตั้งแต่ที่มันเริ่มกินนั่นกินนี่จนมันตัวโตขึ้นขนาดนี้เนี่ยมันก็เริ่มมีหน้าตามีร่างกายที่เติบโตขึ้นอย่างเห็นได้ชัดตรงหลังของมันเนี่ยจะมีชิ้นที่เป็นลักษณะคล้ายๆกับปีกแถมมีหนวดที่ทรงพลังยาวออกมาสี่อันดูคล้ายกับหนวดปลาหมึกบ้านเราเอามากๆแล้วหลังจากนั้นพอมิเรนดากับเดวิดย้อนกลับมาดูฮิวเดอรี่อีกครั้งฮิวเดอรี่ที่ทนพิษบาดแผลไม่ไหวในที่สุดเขาก็ไม่รอดพ้นจากความตายกลายเป็นรายที่สามที่ถูกเจ้าคาวินจัดการและตอนนี้ก็เหลือผู้รอดชีวิตอยู่เพียงแค่สามคนเท่านั้นแถมโชที่เพิ่งเป็นคุณพ่อหมาดๆเขาก็ยังไม่ทันได้เจอหน้าลูกน้อยของเขาที่อยู่บนโลกเลยแล้วมึงจะรอดไหมล่ะโชเอ้ยแล้วหลังจากนั้นพอเดวิดกับมิเรนดารู้ว่าเครื่องติดตามของฮิวเดอรี่มันก็อยู่ในท้องของเจ้าคาวินในตอนนี้ในที่สุดเดวิดกับมิเรนดาพวกเขาก็หาทางหลอกล่อให้เจ้าคาวินเข้ามาติดอยู่ในห้องที่เตรียมเอาไว้เข้าให้จนได้เดวิดได้ทำการรีดอากาศออกจากตัวห้องออกไปจนหมดแต่มันก็ยังไม่เร็วพอที่จะทำให้เจ้าคาวินมันตายลงไปได้อยู่ดีเพราะสัญญาณขอความช่วยเหลือที่โกลอฟส่งไปก่อนหน้านี้มันก็ทำให้ทาง network พวกเขาต้องพากันบินขึ้นมาและมีหนำซ้ำพวกเขาก็กำลังจะเชื่อมต่อเข้ากับตรงที่เจ้าคาวินมันถูกขังเอาไว้ด้วยซึ่งเดวิดเนี่ยเขาก็พยายามที่จะส่งสัญญาณเตือนนะแต่จนแล้วจนรอดมันก็ไม่ทันคือมันก็สายเกินไปอยู่ดีอะและแล้วมิเรนดาที่รู้มาตลอดเธอก็เลยตัดสินใจเฉลยกับเดวิดไปบอกถ้ามีเหตุเลวร้ายเกิดขึ้นบนยานและมีความเสี่ยงต่อโลกของเราเมื่อไหร่ Firewall สามจะเริ่มทำงานด้วยแบ่งเป็นสองทางเลือกนั่นก็คือกักกันพวกเราเอาไว้ที่นี่หรือไม่ก็ไล่ให้พวกเราออกไปเป็นการป้องกันและคุ้มกันผู้คนหลายล้านคนที่อยู่บนโลกและแน่นอนพวกเราจะปล่อยให้เจ้าคาวินมันหลุดลงไปยังโลกของเราไม่ได้ก็คือมีสองคนครับที่รู้เรื่องสัญญาตรงนี้มีมิเรนดากับโกลอฟสกีน่าที่ตายไปแล้วและการปกป้องภารกิจในตอนนี้เนี่ยมันก็ตกมาเป็นหน้าที่ของมิเรนดาถ้ามิเรนดาไม่สามารถควบคุมหรือปกป้องภารกิจตรงนี้เอาไว้ได้ต่อให้มิเรนดาจะหนีกลับไปยังโลกเธอก็จะถูกลงโทษสถานหนักอยู่ดีทางเดียวที่ต้องทำให้ได้และห้ามผิดพลาดเลยนั้นก็คือกำจัดเจ้าคาวินและควบคุมอะไรก็ตามที่จะนำภยันอันตรายลงไปสู่มวลมนุษยชาติทางด้านโชที่เข้าใจว่ามีคนมาช่วยเขาก็ได้ออกจากตู้นอนและรีบมุ่งไปตรงที่จุดเชื่อมต่อแต่โชเขากลับหารู้ไม่ว่าตนกำลังมุ่งไปหาเจ้าคาวินด้วยเช่นเดียวกันทันทีที่มิเรนดากับเดวิดเห็นและรู้เข้ามันก็สายเกินไปเสียแล้วพอมิเรนดากับเดวิดพากันลอยมาถึงภาพที่ทั้งสองเห็นมันก็คือเจ้าคาวินมันก็กำลังไล่กินเจ้าหน้าที่ที่เพิ่งขึ้นมาจากทางนาซาแถมโชเองเขาก็มาติดอยู่ระหว่างความสยองกับการเชื่อมต่อที่ไม่ค่อยจะสมบูรณ์นักโชพยายามตะเกียกตะกายเพื่อจะกลับเข้าไปในยาน ไอ เอส เอส ทั้งมิเรนดาทั้งเดวิดพวกเขาก็พยายามที่จะช่วยโชเอาไว้แต่ว่ามันก็ไม่ทันอยู่ดีก่อนที่การเชื่อมต่อมันจะหลุดและแตกหักออกจากกันคาวินมันก็สามารถลอยมาเกาะตัวของโชและสามารถสังหารโชเพื่อเป็นอาหารของมันจนได้ในที่สุดซึ่งก็แน่นอนครับว่าทันทีที่เจ้าคาวินมันสังหารโชมันก็พยายามที่จะกลับเข้าไปในยานให้ได้เหมือนกันแต่มิเรนดากับเดวิดพวกเขาก็สามารถปิดประตูป้องกันมันเอาไว้ได้ก่อน ส่วนผลต่อเนื่องที่ตามมาหลังจากนั้นมันก็คือ ตัวยานได้แตกหักพังเสียหายอย่างหนักเพราะการเชื่อมต่อที่ไม่สมบูรณ์นั่นเอง เป็นโชคดีที่ตัว ซี พี ยู ยังคงสามารถใช้งานได้ แต่เครื่องพยุงชีพพังเสียหายเจ๊งกระบง และจะส่งผลทำให้อุณหภูมิข้างในตัวยานลดลงด้วยความรวดเร็ว มีเวลาแค่ สอง ชั่วโมงเท่านั้นที่เดวิดกับมิเรนดาจะต้องหาทางจัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้นตรงนี้ให้ได้ แต่พอเดวิดลองเช็คไปเช็คมาปรากฏว่า เอ้าเชื้อเพลิงในยานดันมาหมดคือหมดเกลี้ยง แถมตัวยานก็กำลังไหลเข้าสู่ชั้นบรรยากาศของโลกอีกด้วย ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลยแหละครับคราวนี้ เพราะเจ้าคาวินมันก็ยังคงเกาะอยู่ในตัวยานที่ไหนสักที่หนึ่งไง ถ้าเกิดว่าตัวยานตกลงไปยังโลกจริงๆ นั่นก็เท่ากับว่าเจ้าคาวินมันก็จะตกตามลงไปด้วย ทีนี้ก็ว้าวุ่นรอบสองแหละครับคราวนี้ คนพากย์แล้วก็ตื่นเต้นด้วย จะทำยังไงกันดีล่ะทีนี้แล้วหลังจากนั้นในระหว่างที่ทั้งสองต้องทนหนาวเย็นไปพร้อมกับความสิ้นหวัง ในที่สุดเดวิดเขาก็คิดหาทางที่จะจัดการกับเจ้าคาวินขึ้นมาจนได้ เพราะเจ้าคาวินมันก็ต้องการออกซิเจนเหมือนกันถูกไหม ไหนๆก็จะพากันดิ่งพสุธาละ เดวิดเขาก็เลยว่าจะใช้แท่งออกซิเจนหลอกล่อเจ้าคาวินให้เข้าไปอยู่ในยานชูชีพจะเป็นลำ A หรือลำ B ก็ได้ได้หมด เพราะตัวยานทั้งสองลำนี้มันก็ถูกเซตค่าเอาไว้เหมือนกันนั่นก็คือ การบินกลับโลกโดยอัตโนมัติ แผนการของเดวิดก็ไม่ได้ยุ่งยากโดยจะหลอกล่อให้เจ้าคาวินมันเข้าไปติดอยู่ที่ยาน A จากนั้นก็จะทำการยกเลิกระบบ autopilot ทั้งหมด เสร็จแล้วเดวิดเขาก็จะพาคาวินมันไหลออกไปสู่ในห้วงอวกาศภายนอกซะ ส่วนมิเรนดาก็ไปขึ้นยาน B จากนั้นเธอก็บินกลับโลกได้เลยแค่นั้น ตรงนี้คือแผนการที่เดวิดเขาคิดขึ้นมาได้และมันน่าจะได้ผล ถึงแม้มิเรนดาเธอจะไม่เห็นด้วยกับการเสียสละของเดวิดเลยก็ตามนะ แต่ว่ามันก็จำเป็นครับ และอีกอย่างตัวยานชูชีพเนี่ยมันก็ถูกออกแบบมาให้แค่หนึ่งที่ต่อยานหนึ่งลำเท่านั้น แล้วหลังจากนั้นพอเดวิดใช้แท่งออกซิเจนหลอกล่อให้เจ้าคาวินมันเข้ามาติดอยู่ในยาน A ด้วยกันกับตนได้ มิเรนดาเธอก็รีบเข้าไปเปิดการทำงานเตรียมระบบ set up ในยาน B ก่อนที่พวกเขาทั้งสองคนจะเริ่มแผนการตามที่ได้วางเอาไว้เป็นลำดับต่อไป แต่ในระหว่างแผนการที่กำลังเป็นไปได้ด้วยดี มันก็ดันมาเกิดเหตุผิดพลาดและมีอุปสรรคเกิดขึ้น ยานของมิเรนดาประสบอุบัติเหตุพุ่งเข้าชนเศษชิ้นส่วนที่ลอยล่องอยู่ในห้วงอวกาศ ส่วนเดวิดที่กำลังจะพายานออกไปให้ไกลจากโลกเขาก็มาถูกขัดขวางโดยเจ้าคาวินที่ทั้งแข็งแกร่งทั้งยังฉลาดเป็นกรดมากๆ คือคาวินเนี่ยมันก็เหมือนจะรู้ครับว่าเดวิดกำลังจะพาตนออกห่างจากโลกที่มีสิ่งมีชีวิต มันก็เลยควบคุมการเดินทางของเดวิดให้เดวิดเนี่ยพามันไปที่โลกตามระบบที่ได้ตั้งเอาไว้ ส่วนมิเรนดาในตอนนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าผิดแผนอย่างร้ายแรงครับ เพราะเนื่องจากการกระแทกของตัวยานเมื่อสักครู่มันก็ส่งผลทำให้ตัวระบบเกิดความเสียหาย ส่งผลต่อเนื่องทำให้มิเรนดาไม่สามารถควบคุม และตัวยานก็ดันลอยออกไปในห้วงอวกาศแทนเดวิดไปเลยซะอย่างนั้น กลายเป็นว่าเดวิดที่ถูกควบคุมโดยคาวินกำลังมุ่งไปยังโลก ส่วนมิเรนดาที่กะจะกลับโลกเธอก็ดันล่องลอยออกไปในห้วงอวกาศแทนยานของเดวิด ผลสุดท้ายคือเดวิดเขาก็พาเจ้าคาวินเข้ามาในโลกแบบไม่ได้ตั้งใจ ชาวประมงที่มาเห็นและหวังดีต้องการอยากจะช่วยเดวิดเขาก็พยายามพูดเตือนพูดห้ามว่าอย่าเปิดอย่าเปิดไม่งั้นตายห่ากันหมดโลกแน่ซึ่งก็ยังไม่รู้เหมือนกันครับว่าจะมีอาวุธชนิดไหนบนโลกไหมที่จะสามารถจัดการกับเจ้าคาวินลงได้เพราะอย่างที่รู้ๆคาวินมันก็ทั้งทรงพลังทั้งฉลาดทั้งทนทานต่อทุกสภาพอากาศมีหนำซ้ำมันยังโตขึ้นโตขึ้นเรื่อยๆถ้ามีเหยื่อให้มันกินแบบบุฟเฟ่เหมือนกับร้านบุฟเฟ่ดังๆหลายร้านซึ่งที่ผมพูดมาตรงนี้ก็ไม่ได้มีในหนังนะครับผมก็แค่พูดในมุมมองของผมเฉยๆจริงๆตัวหนังเนี่ยมันจบตรงที่ชาวประมงพยายามที่จะช่วยเดวิดนี่แหละจากนั้นตัวหนังก็ให้คนดูอย่างเราๆเนี่ยไปคิดเอาเพื่อนๆคิดว่าไงจะมีอาวุธชนิดไหนไหมที่จะสามารถจัดการกับเจ้าคาวินลงได้ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับและก็เหมือนเดิมครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆชอบคลิปการสปอยหนังเรื่องนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe รวมไปถึงกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจกับน้องเศกทำคลิปต่อไปเรื่อยๆด้วยนะครับและสำหรับคลิปนี้น้องเศกก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนและพบกับผมน้องเศกได้ใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ